เริ่มแล้วนะครับโอ้สิงร้ายเตะออกไป
ผู้ชมริมเส้นออกข้างๆเลยครับ
ฮุกเกอร์ฮุกเกอร์เปิดให้เบอร์เก้าสิบเก้าฮุกเกอร์เปิดมาให้กับเบอร์สิบหก ฮุกเกอร์เปิดให้เบอร์สิบเอ็ด สิงร้ายสิงร้าย สิงร้ายทำไง ล็อกล็อกหนึ่ง สิงร้ายได้บอล สิงร้ายได้บอลเบอร์แปดเบอร์แปดของสิงร้ายทำไง ส่งกลับ เบอร์เก้าเบอร์เก้าส่งให้กับ เบอร์สี่ ยกไปเลยครับ แบ่งแบ่งกันกินก่อนแบ่งแบ่งกันกินก่อน เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าค่อยมาเอา แบ่งให้กรรมการกินก่อน ฮุกเกอร์เบอร์สิบเอ็ดได้บอลเปิดให้กับเบอร์แปดสิบเก้า ส่งให้กับเบอร์สิบสี่เบอร์สิบสี่หยุดบอลเปิดเข้ามาตรงกลาง เบอร์สิบเอ็ดของฮุกเกอร์ฮุกเกอร์ทำไงมองซ้ายมองขวามองหาเพื่อนส่งให้กับเบอร์สิบสี่เบอร์สิบสี่ยิงเข้าไปโอ้โห ออกหลังลูกเตะมุมครับลูกเตะมุมของฮุกเกอร์อุทัยฮุกเกอร์ ได้ครับได้ครับเตะได้เลยครับ จะเป็นลูกเตะมุมของอุทัยฮุกเกอร์เตะโดยเบอร์ยี่สิบนะครับ เปิดขึ้นมาเปิดลูกเลียดอ๋อไม่เข้าครับเข้าข้างประตู อุทัยฮุกเกอร์รู้สึกว่าจะขึ้นเร็วลงเร็วมาก สิงห์หลายยานยนต์ยังลองเชิงอยู่เปิดบอลขึ้นมา สกัดได้โดยเบอร์เก้าสิบเก้า เก้าสิบเก้าส่งให้กับเบอร์สิบหก เบอร์สิบหกส่งให้เบอร์สิบสี่เบอร์สิบสี่เบอร์สิบสี่ซองนิดหน่อยโอ้บอลข้ามคานไป
เอ็มหายแล้วเหรอวะตีนมึงอะ
ลูกนี้เป็นลูกเตะ
แต่มันก็ดี พอได้นะ
ออกจากข้างหลังของสิงห์ร้ายยานยนต์
มันยังไม่มืดเต็มที่
เปิดให้กับเบอร์หก เบอร์สิบเอ็ดของอุทัยฮุกเกอร์จับบอลได้ ล็อกหนึ่งครั้งล็อกสองครั้งเบอร์แปดของสิงห์ร้ายยานยนต์สกัดออก เบอร์สิบเอ็ดเปิดเข้าตรงกลาง สิงห์ร้ายยานยนต์จิ้มนิดนึงเบอร์หกของสิงห์ร้ายเลี้ยงขึ้นมา เปิดออกมาด้านข้าง อ๋อเบอร์สิบหกสกัดออก ด้านข้างไป
ใครไปซัก เอามาจากไหน
ใส่เมื่อวาน
เปียกนะ
เออใส่เปียกมา
เอาไปซักไหม
พี่ศักดิ์เดี๋ยวผมให้ อุ้มออกมา อุทัยฮุกเกอร์มองเพื่อน เตะขึ้นมากลางสนาม เบอร์สี่สกัดออก
ไม่ต้องซัก เป็นการกดดันนะพี่ยะ ไม่ต้องซัก ให้ซื้อเสื้อเร็วๆ
เขาสั่งมาแล้วแต่ยังไม่มา
อ๋อ
อ๋อล้มไปขอโทษกันครับขอโทษกันเบอร์หกไม่ได้ตั้งใจ ครับผม ลูกนี้เป็นลูกเตะฟรีคิกของอุทัยฮุกเกอร์นะครับรอฟังเสียงสัญญาณด้วย ลูกนี้เป็นลูกเตะฟรีคิก ประมาณ สามสิบสองจุดห้า หลา จะเตะโดยเบอร์เก้า โดยพี่ช้าง อุทัยฮุกเกอร์ ยิงเข้าไปโอ้เตะหลังโดนเบอร์เก้าของสิงห์ร้าย เบอร์สิบเอ็ดเบอร์สิบเอ็ดเบอร์สิบเอ็ดทำไงเปิดให้กับเพื่อนส่งไปด้านข้าง เปิดเข้ามาด้านตรงกลางเบอร์สิบหกรับบอลได้ของอุทัยฮุกเกอร์เบอร์เก้าเบอร์เก้าดันขึ้นไปเปิดเข้ามาตรงกลางโอ้ไม่เจอเพื่อนสิงห์ร้ายสกัดออกมา ออกข้าง อุทัยฮุกเกอร์ได้ทุ่มทุ่มมาให้กับเบอร์สิบเอ็ด เบอร์สิบเอ็ดเปิดให้เบอร์เก้าของอุทัยฮุกเกอร์ อุทัยฮุกเกอร์เลี้ยงขึ้นไปเลี้ยงขึ้นไปเปิดขึ้นมาตรงกลางโอ้โห เกือบ รับได้ สิงห์ร้ายเปิดออกมาให้กับเบอร์ เบอร์อะไร เบอร์สี่ ออกข้างไป อุทัยฮุกเกอร์สกัดออก
สิงห์ร้ายยานยนต์เนี่ยกัปตันทีมไปไหน
เข้ากะ
เข้ากะ
เบอร์สี่ของสิงห์ร้ายเปิดขึ้นมา
ไอ้ผู้จัดการทีม
มือประตูรับไม่ได้
พี่จอย
เบอร์สิบเอ็ดของฮุกเกอร์ ฮุกเกอร์ดันขึ้นมาดันขึ้นมาเปิดให้กับเบอร์ยี่สิบเบอร์ยี่สิบของฮุกเกอร์เปิดให้กับเบอร์สิบสี่ เบอร์สิบสี่เปิดให้กับเบอร์สิบหกแต่โดนสกัดไว้ได้ เบอร์เก้าของสิงห์ร้ายเบอร์สิงห์ร้ายดันขึ้นมาล็อกหนึ่งล็อกสองล็อกสามล็อกสี่ล็อกล็อกห้าล็อกหกล็อกเจ็ดล็อกแปดเบอร์หกได้ล็อกเก้าโอ้โห หากุญแจไม่ได้เปิดไม่ออกเลยทีนี้
อ้าว บุกใหม่ครับผมจดจดจด
เบอร์สิบเอ็ด เบอร์สิบเอ็ดของฮุกเกอร์ตัดออกมาได้เปิด ล็อกหนึ่งโอ้โหกลับหลังหันเบอร์แปดสกัดได้ไม่ได้สกัดได้ไม่ได้อ๋อเบอร์สิบห้า บางบอลเอา เบาครับเบาครับเบาครับ นักกีฬาขอโทษทีมกันเองด้วยทำกันเจ็บ เตะออกมา เบอร์ยี่สิบเจ็ด อ๋อ ฮุกเกอร์ได้ใช้ฮุกเกอร์ได้ แต่ฮุกเกอร์เป็นคนทุ่ม ทุ่มให้กับเบอร์สิบสี่เบอร์สิบสี่ทำไง อุทัยฮุกเกอร์ได้ ทุ่มให้กับเบอร์สิบหกเปิดขึ้นมา ไม่มีเพื่อนเบอร์สิงร้ายสิงร้ายรับบอลสิงร้ายเปิดให้กับเบอร์ เบอร์เบอร์เบอร์สี่เบอร์สี่โยนขึ้นมาหน้าประตู เบอร์ประตูของ อุทัยฮุกเกอร์รับไว้เปิดให้กับเบอร์สิบเอ็ด เบอร์สิบเอ็ดมองหาเพื่อนไม่เจอเจอแล้วส่งให้เบอร์สิบสี่ เบอร์สิบสี่เปิดให้ตรงกลางส่งให้พี่ช้าง อ่าเบอร์แปดสกัดไว้ได้ เบอร์เก้าสิงห์ไร้ส่งให้เบอร์หกเบอร์หกทำไงล็อกหนึ่งล็อกสองโอ้โห เบอร์สกัดไว้ได้อ่าเบอร์เก้าล็อกไหมล็อกไหมล็อกไม่ล็อกไม่ล็อกเปิดขึ้นมาโยนขึ้นมาให้เบอร์ยี่สิบเจ็ดยี่สิบเจ็ดส่งยี่สิบ เบอร์สิบสี่ฮุกเกอร์เปิดให้เบอร์เก้าเบอร์เก้าทำไงเปิดให้กับเบอร์ยี่สิบเบอร์ยี่สิบล็อกหนึ่งล็อกสองล็อกสามยิงไปอีกโอ้ เบอร์สิบห้าสกัดไว้ได้ไทยฮุกเกอร์ได้บอลครับ ไทยฮุกเกอร์เปิดให้เบอร์สิบสี่ เบอร์สิบสี่ส่งให้เบอร์ยี่สิบ เบอร์สิบได้ ได้บอลเปิดกลับให้เบอร์สิบสี่เบอร์สิบสี่จับบอลไม่อยู่สิงห์ร้ายสกัดออกมา เบอร์ยี่สิบเจ็ดเบอร์ยี่สิบเจ็ดทำไงไม่มีเพื่อนเพื่อนไม่วิ่ง เพื่อนไม่วิ่งอ้าววิ่งดิเฮ้ยอ่าส่งกลับมาให้กับเบอร์แปด เบอร์แปดมองหาเพื่อนส่งให้ใคร เปิดขึ้นหน้าอ้าวเบอร์เก้าอ่าเบอร์สิบเอ็ดสกัดไว้ได้ เบอร์ยี่สิบล็อกหนึ่งส่งให้กับเบอร์สิบเอ็ดเบอร์สิบหกของฮุกเกอร์ได้เบอร์สิบหกยิง โอ้อ้าว ทำไงครับอ่าสิงห์ร้ายอ่ายังไม่ออก สิงห์ร้ายเปิดขึ้นมาให้กับเบอร์เก้า เบอร์หกเบอร์หกเลี้ยงขึ้นมาเบอร์หกเลี้ยงขึ้นมาเปิดให้กับอ่าเบอร์ ยี่สิบเจ็ดแต่ไปไม่ถึงเบอร์เก้าสิบเก้าสกัดไม่ได้ อ่าตอกโซนให้เพื่อนไว้เบอร์ยี่สิบคุกคิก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 ล็อกหนึ่งล็อกสองล็อกสามอ้าวล้มคู่เบอร์เก้ากับเบอร์เก้าสิบเก้า ชนกันนิดหน่อยครับขอโทษขอโพยกันด้วยไม่ได้ตั้งใจ สิงร้ายสิงร้ายจะทุ่ม ทุ่มขึ้นมา หาเพื่อนไม่เจออ่าล็อกไว้ได้สิงร้ายทำไมสิงร้ายยิงยิงโอ้โหเบอร์สิบเอ็ดสกัดบอลออกมาเบอร์สิบเอ็ด เลี้ยงขึ้นหน้าเบอร์สิบเอ็ดเลี้ยงขึ้นไปเลี้ยงไปส่งให้ใครส่งให้ใคร ส่งให้เพื่อนเบอร์ยี่สิบเบอร์ยี่สิบได้บอล โอ้ออกไปทัชบอล ลูกนี้เป็นลูกเตะ เตะมุมของอุทัยฮุกเกอร์
จับจับจับ
จับจับจับ
อ๋อ
เพิ่งเก้านาทีแล้วพี่ใจเย็น ไทยฮุกเกอร์ยิง โอ้ เบอร์เซเบอร์เซให้เบอร์เซโอ้ยิงออกไปหลัง เป็นลูกตั้งเตะของสิงห์ร้ายยานยนต์ เบอร์แปดได้บอลของสิงห์ร้ายสิงห์ร้ายเปิดขึ้นมาข้างหน้า เบอร์ยี่สิบเจ็ดสกัดให้กับเบอร์สี่ของสิงห์ร้ายเปิดให้เบอร์หก เบอร์แปดเบอร์แปดทำไงอ้าว ยิงยิงไม่ยิงยิงไม่ยิงยิง โอ้ นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว นิดเดียวครับเบอร์เก้า สังหาร เมื่อกี้ลืมกดปุ่มเล็งเป้า พลาดนิดเดียว ลูกนี้ได้เสียวนะครับสิงห์ร้ายยานยนต์ ล็อกหนึ่งสองล็อกสามล็อกสี่เบอร์สิบสี่สกัดไว้ได้ อ่า ไทยฮุกเกอร์ได้บอลนะครับจะเป็นทุ่มของเบอร์ยี่สิบ เบอร์สิบเอ็ดเบอร์สิบเอ็ดทำไงเปิดให้กับเบอร์สิบสี่เบอร์สิบสี่ส่งมาตรงกลาง เบอร์สิบหกเบอร์สิบหกของฮุกเกอร์ได้บอล เปิดกลับให้เบอร์เก้าสิบเก้าตั้งบอลกันใหม่ เบอร์เก้าสิบเก้าลองยิงโอ้โหออกประตูหลังไป ขอบอลด้วยนะครับขอบอลด้วยนะครับ เอ่อขอบอลด้วยนะครับรบกวนขอลูกบอลด้วยนะครับ สิงห์ร้ายยานยนต์เปิดจากข้างหลัง เปิดขึ้นมาข้างหน้าเบอร์เก้าสิบเก้าสกัดไว้ได้ โอ้ ชนกันชนกันครับชนกันเบาเบาเบาครับเบา อ่าได้ลูกเตะมุมของสิงห์ร้ายยานยนต์ ขอโทษพี่เขาด้วยนะครับเบอร์เก้าสิบเก้าขอโทษพี่เขาด้วยนะครับ สิงห์ร้ายยานยนต์จะเตะ corner นะครับ เบอร์สิบเอ็ดสกัดออกมา บอลออก สิงห์ร้ายยานยนต์ได้บอล เปิดบอลให้กับเบอร์ยี่สิบเจ็ด คุกคิกคุกคิกอยู่หน้าประตู ตรงนี้ ออกหลังนะครับ เป็นลูกเตะหลังของอุทัยฮุกเกอร์ ส่งให้กับเบอร์เก้าสิบเก้า อุทัยฮุกเกอร์มองหาเพื่อนส่งให้กับเบอร์สิบสี่ เบอร์สิบสี่ส่งให้กับเบอร์สิบหก เบอร์สิบหกเบอร์สิบหกทำไงเบอร์สิบหกส่งให้เพื่อนตรงกลางเปิดออกมาแทงออกมาข้างหน้า อ่า สิงห์ร้ายยานยนต์รับไว้ได้ สิงห์ร้ายยานยนต์เตะโด่งขึ้นมาหน้าประตู ออกหลังไป เป็นลูกเตะหลังของอุทัยฮุกเกอร์นะครับผม กติกาของเราเปลี่ยนได้ตลอดนะครับเหนื่อยก็พัก เบอร์เก้าเปิดให้กับเบอร์สิบสี่เบอร์สิบสี่ทำไมชิปขึ้นมาชิปโอ้เกือบครับเกือบได้แค่เกือบครับ เตะขึ้นมา เบอร์สิบเอ็ดสกัดไว้ได้ เบอร์สิบเอ็ดส่งให้กับเบอร์หกสิบเก้า โอ้โหยิงครับนิดเดียวนิดเดียวครับนิดเดียววืดนิดเดียว สิงห์ร้ายยานยนต์ได้บอลสิงห์ร้ายสิงห์ร้ายล็อกหนึ่งล็อกสอง เบอร์สี่เบอร์สี่เลี้ยงกันมาล็อกสามเปิดให้ตรงกลางเบอร์สิบเอ็ด เบอร์สิบเอ็ดให้กับเบอร์สิบสี่เบอร์สิบสี่เปิดให้กับเบอร์หกเก้า ส่งไปตรงกลางเบอร์สิบเอ็ดทำไงเบอร์สิบเอ็ดกดเข้าไปโอ้โหรับไม่ได้เบอร์สิบสี่ยิงไปยิงยิงไปยิงยิงเข้าไปโอ้โห ออกหลังไป ได้เสียวได้เสียว มือประตูมองหาเพื่อน เตะโด่งขึ้นมา อ่า เป็นการเล่นระหว่างประตูกับประตูนะครับเมื่อกี้ เบอร์สิบสี่ของอุทัยฮุกเกอร์ได้ส่งให้กับเบอร์สิบเอ็ด เบอร์สิบเอ็ดส่งให้กับเบอร์หกสิบเก้าของอุทัยฮุกเกอร์ เบอร์หกเก้าได้บอลของอุทัยฮุกเกอร์ทำไงล็อกหนึ่งล็อกไม่ล็อกล็อกสองล็อกสามยึกยักยึกยักยึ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 กโอ้ส่งให้กับเบอร์สิบสี่เบอร์สิบสี่เบอร์หกเก้าโอ้โห ยังไม่ออกนะครับลูกได้ลูกนี้เป็นได้ของสิงห์ร้ายยานยนต์สิงห์ร้ายยานยนต์เปิดโด่งขึ้นมา เบอร์สิบเอ็ด ส่งให้กับเบอร์สิบเก้าของอุทัยฮุกเกอร์ ส่งให้กับเบอร์เก้าพี่ช้างนะครับ พี่ช้างส่งให้กับเบอร์ เบอร์สิบสี่ทำไงเบอร์สิบสี่ชิปโอ้โหชิปเบาเกินไปฉีดยาเบา เบอร์สิบเอ็ดบล็อกได้เบอร์สิบสี่ของอุทัยฮุกเกอร์เปิดให้กับเบอร์เบอร์เจ็ดเบอร์เจ็ดเปิดให้กับเบอร์เก้า เบอร์เก้าแทงขึ้นไปให้โอ้โห ไม่เข้าใจกัน เบอร์เจ็ดบอกว่าวิ่งไม่ไหว อ้าวสกัดออกหลังไป
ใจไปแล้ว ใจไปประตูแล้ว
นักกีฬาฟังโค้ชด้วยนะครับฝากแล้วก็ไปคืน เออฝากแล้วก็ต้องคืนด้วยนะครับนักกีฬาฟังโค้ชด้วย
มันติดเสาร์อาทิตย์
เอาไหมโค้ดไหม
เบอร์เก้าสิบเก้าสกัดไว้ได้ของไทยฮุกเกอร์เปิดให้เบอร์เจ็ด เบอร์สิบสี่เบอร์สิบสี่ทำไงเบอร์สิบสี่ล็อกหนึ่งล็อกสองล็อกสามส่งกลับให้กับเบอร์ เบอร์สี่สิบเบอร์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 เก้าสิบเก้าเบอร์แปดล็อก ล็อกสองล็อกสามล็อกสี่อ้าวล้มเลยทีนี้
แซมไอ้จ่องมันเล่นบอลเป็นด้วยเหรอวะ
ขอโทษครับขอโทษครับอ่าเริ่มเริ่มได้เลยเปิดขึ้นมาเปิดโดขึ้นมา เบอร์เก้าสิบเก้าสกัดได้ไม่ได้อ่าพี่ช้างทำไงโอ้ เบอร์เจ็ดเบอร์เจ็ด เบอร์เจ็ดอุทัยฮุกเกอร์ เบอร์สิบสี่ล็อกหนึ่งล็อกสองมองหาเพื่อนส่งให้เบอร์สิบเอ็ดเบอร์สิบเอ็ดเบอร์ล็อกหนึ่ง เบอร์หกสิบเก้าเปิดเข้ามาตรงกลางโอ้ล็อกไม่ใช่กำลังรับยิง <laughs> สิงห์ลายยานยนต์เบอร์หกเลี้ยงขึ้นมา ล็อกเปิดให้กับ เบอร์แปดเบอร์เก้า ล็อกล็อกสองล็อกสองล็อกสามล็อกสี่ มองหาเพื่อนไม่เจอ อ้าวออกหลังไป สิงห์ร้ายสิงห์ร้ายเปิดเข้าไปตรงกลาง อุทัยฮุกเกอร์รับไปได้ ส่งให้กับเบอร์เจ็ด เบอร์เจ็ดส่งให้เบอร์สิบสี่ เปิดให้กับพี่ช้างเบอร์เก้าอุทัยฮุกเกอร์ เบอร์สิบเอ็ดเบอร์สิบเอ็ดมองสนุกเกอร์สิบเอ็ดสนุกเกอร์ส่งให้กับเบอร์เจ็ดเบอร์เจ็ดที่เบิร์ด อ้าวเล่นบอล one two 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 อ่าเบอร์สิบเอ็ดมองเบอร์เจ็ดสองสองโอ้โห เบอร์สิบสี่ ส่งให้กับมือประตูเปิดกลับออกมาให้กับเบอร์สิบเอ็ด เบอร์สิบเอ็ดบังล่อน บังล่อนล็อกหนึ่ง ล็อกหนึ่งแล้วก็ส่งให้กับเบอร์ เก้า เบอร์สิบสี่ เบอร์สิบสี่ของอุทัยฮุกเกอร์อ้าวทำออกไป สิงห์ร้ายเปิดให้เบอร์แปด เบอร์แปดเปิดให้เบอร์เก้า เบอร์เก้าส่งให้กับล็อกหนึ่งล็อกสองล็อกหลังหัก เบอร์สิบเอ็ดได้ล็อกหนึ่งม้วนหนึ่งเบอร์สิบเอ็ดของฮุกเกอร์ฮุกเกอร์เปิดให้เบอร์เจ็ด เบอร์เจ็ดมองเพื่อนส่งให้เบอร์สิบเอ็ดต่อ สิงห์ร้ายสกัดไว้ได้ สิงห์ร้ายเปิดขึ้นมา สิงห์ร้ายทุ่ม ทุ่มไปทุ่มให้กับเบอร์สิบหกสกัดออกมา เบอร์เก้าสิบเก้าดันขึ้นไป ให้กับเบอร์เจ็ด มองเพื่อนมองเพื่อนอ่าหมดครึ่งแรก ระหว่างสิงห์ร้ายยานยนต์กับอุทัยฮุกเกอร์ครึ่งแรกศูนย์ประตูต่อศูนย์